ไอ้กุดปูตัวนั้นน่ะ
นั่นเลย ฮะ
กุดปู
กูปูหยัง
กุดปูใหญ่ได้นั่นน่ะ
ไปแต่อยู่กูเฮียนเฮาอีกแล้วบีม
<laughs> ก็มาอยู่ได้ไหม
เออ
มัก มองที่เป็นทางอันนั้นทางปูนเขานะแม่เข้าไปแล้วมันจะเป็นเฮียนหลังใหญ่ๆนะ เออฮะล่ะ
เหี้ยนหางเหรอ
ฮะล่ะ
<laughs> หุ่นดูซื่อนั่น
เฮียนปู ฮะล่ะ
<coughs> ยังบ่หลายยังหน่อยๆก็แล้วดอก
เคยเคยไปเบิ่งอยู่เทื่อสองเทื่อ
ปลูกหญ้าหน่อยหนึงกับให้เด็กน้อยจอกใส่ปุ๋ยแล้วแล้วก็สิพาเขาเมื่อในบ้านล่ะ
เป็นแต่อยู่กูเฮียนเฮามีอีกบอกเลยถ้าใช้ Wi-Fi มีโซฟานี่
กินข้าวบ้าน
อื้อสุดยอดเลยเด่นน่ะ
ว่าเรือนเราถ้ามันมีต้นไม้ต้นใหญ่ใหญ่แบบพอให้มีร่มมันสิเป็นตาอยู่อยู่ ไอ้มันบ่มีหยังนี่ ร่มก็บ่มี
ปลูกบ่ได้เนาะ
อืม มันเลยบ่เป็นตาอยู่มันบ่มีธรรมชาติ
ปลูกบ่ได้เจาะก็ได้เด้อพ่อมาเดี๋ยวจะให้พ่อเจาะ
บ่มีธรรมชาติ
เจาะมองไหนไม่รู้สัก
เจาะปูนออกจากวงกลมหนึ่งแล้วก็ปลูกให้รากมันซึมลงไปเอา ปลูกแล้วก็ต้นไม้มาใส่จักต้นหนึ่ง
มองได้ไหมบุงเลย
ข้างทางเขาเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
หน้าบ้านสองต้นนะแม่
หน้าบ้านมันปลูกมันสิได้
ฟังทางอีกฟังทางมึง
หน้าบ้านมันสิปลูกได้ มันติดหนทางแล้วเนาะ
หลังบ้านหม้องแก่
เป็นยังอันทางขืนเฮียนเฮามันคือเป็นจังซั่นแม่
เอาเฮาว่าง
มันคือบ่เป็นลาดชันคือเฮียนนะป่ามันคือเป็นแบบโค้งๆ
เอาเฮาบ่เฮ็ดลาดชันเนาะเฮาเฮ็ดโค้งเฮาเฮ็ดไปตามท่อมันโค้งเฮาก็เฮ็ดตามรูปโค้งท่อตัว
อ๋อตามแนวแนวทอ
อืม